สวัสดีครับส่งงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า Honda GX 35สะพายหลังนะครับ ตัวนี้กระเช้าสะพายหลังของเรานะครับ เอามาเสียบเพื่อทดลองนะครับ ตัวนี้ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วพร้อม ล้างให้เรียบร้อยนะครับคาบูเปลี่ยนใหม่ ชุดสายน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะครับไส้กรองอากาศใส่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้ว หัวเทียนนะครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งาน ตัวนี้ค่าใช้จ่าย 2,200 บาทนะครับ ลูกสูบแหวนตีปลอกสูบใหม่นะครับ ตัวนี้มาจาก จังหวัด เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ แม่แจ่มนะครับ คุณสุพจน์แสงเพชรไพบูลย์นะครับ นะฮะเดี๋ยวส่งงานครับ ฟังเสียง ก่อนการจัดส่งนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ในการขนส่งนะครับ ทางเราจะน้ำมันเครื่องออกทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าต้องไปหาใส่เองข้างหน้านะครับ รหัสเลขเครื่องของลูกค้านะครับ GCAMP 3739248 นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ นะฮะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ส่งงานก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจอยากซ่อม GX35 นะครับ เรารับจบให้ทุกอาการนะครับ สนใจส่งซ่อมได้นะครับ กดติดตามทางร้านได้เลยนะครับ ทุกช่องทางครับทั้งแฟนเพจ Facebook และ YouTube นะครับ TikTok ร้านตู่บริการเชียงใหม่นะครับ search หาได้เลยนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ ตามนี้นะครับท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ การซ่อมแบบจบๆพร้อมใช้นะครับ Honda GX35 นะครับ สวัสดีครับ